นะฮะเมื่อกี้ไลฟ์สดอันนี้ถ่ายวิวดีกว่านะครับเสร็จแล้วก็เอาไปอัปโหลด สวัสดีครับพวกเราช่องพลายบัวบานนะฮะวันนี้มาเจอกับแฟนคนแรกของบัวบาน เขาแอบนอนด้วยกันตั้งแต่อายุ2 ขวบอู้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 เหล่นแห้งเหรอวะป้าด อันนี้ถ่ายลงช่องไหนครับนี่
ครับช่องสีดอทองคูณครับ
สีดาวทองคูณ
ครับผม
โอ้โห
แต่เขา
นี่เขาจะนอนขวางลำนะฮะอยู่ ในกอไผ่ ตรงบ้านพ่อใหญ่ลีเก่านะครับ ทำไมเขาถึงได้เอาไป
ครับ
ทำไมเขาถึงได้เอาไป
อ๋อไปแตะกอนแล้วครับแต่ว่า
แมน
ก็มันหลายอย่าง
มันหลายอย่าง
ครับมันหลายอย่างก็ต้องเป็นต้องไปดิต้องหาดิเนี่ยจังสีหน้าครับ
อ๋อ
ต้อง ครอบครัวนะ
อ๋อ
จิตใจว่าพ่อต้องหาไป พอได้ซอยจังสีนะอีกอย่างก็ตกผู้เดียวนะเป็น
อ๋อ
มันบ่มีเด้
แต่ว่าก็กลับมาหาเราเหมือนเดิม
ครับผมก็กลับ
เลี้ยงไหวไหม
ก็ไว้ครับก็ต้องสู้แล้วเนาะ
กี่เชือก
เลี้ยงสมมติก็3 เชือก4 เชือกตัวนี้
สี่เชือกไอ้ไพวันอีก
ครับผมแต่ไปวัดนี่ก็เบิ่งก็ดูแทนดูชั่วคราวอย่างนี้นะช่วยเขา
อ๋อ ไอ้ไพวันนี่ งาหรือว่าดอ
ก็ยังไม่รู้กำลังออกแล้ว
อ๋อกำลังออก
ยังไม่รู้เป็นขัด
กี่ปีไพวัน
ปี 6-7 เดือนนี่แหละประมาณนี้
ปี 6-7 เดือน ไพวันจอมดื้อนะครับ ดูดู โอ้โหอันนี้เล่นเล่นไปทั่วเลยครับเล่นไปมั่วเลยดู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 
ตัวให้ได้ เล่นได้หมดเลยเขานี่
โอ้โหนะครับ
ถ้าว่าคนอยู่นี่ยิ่งจะมัก
ดู ขี้เล่นนะครับโอ้ดูดูดูโอ้โหนี่ไปกับไอ้บัวได้เลยนะฮะ
แต่ คนหาย เอาคนหายนี่เล่นเลย
ถ้าคนหายเนี่ยวิ่งหนีวิ่งตามเลย
วิ่งเลย
วิ่งเลยไปหาคน
หาคนใส่กับอยู่แต่น้องคนหลายกลัวเลยเนี่ย
อ๋อ
ใส่ให้แต่
ช้างยันผี
ให้แต่คนหลายๆ
แฟนผมบอกว่าช้างยันผี <laughs> โอ้
ไปก็เอิ้นไปหมดเลย
นี่ไงไอเขาฝากอันนี้มาให้ไพวันอะ
ตรงไหน
เนี่ย ป้าคนนั้นก็ฝาก จากเยอรมนี
เท่าไหร่อ่ะ
นี่เท่านี้
ใช่ไหมคะ
เท่านี้เท่านี้
สีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ขอบคุณ FC นะครับที่ คิดถึงน้องไพวันนะฮะ
แกตกตัวนั้นอีก ตกตัวได้เลย
ฝาก เขาเรียกว่าอะไรล่ะความคิดถึง มาให้น้องไพวัน ไหนใครเลี้ยงไพวัน เจ้าเลี้ยงเจ้าก็เอา <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ อันนี้เป็นลูกของพลายเป๊ปซี่นะครับกับแม่อะไร
แม่ผัก บุ้งครับ
แม่ผักบุ้งแล้วแม่เขาอยู่ไหน
ครับผม อยู่วัดป่า FADSIAM ครับ
วัดป่า เราไปหากันเนี่ยเขาจำกันได้ไหม
จำได้คือเก่าเลย
เคยหรือยังยัง
ยังไม่เคยเลยครับว่า
ตั้งแต่แยกยังไม่เคยเลย
ก็ตั้งแต่ก็ไม่เคยเลยเนี่ยตั้งแต่ไปก็ประมาณ 2-3 ปีแล้ว
หนาคือจิตใจเนาะ
2 ปี2 ปี
2 ปี2 ปีประมาณ
2 ปี2 ปี
ก็จิตใจอยู่
ปีเลยประมาณ
2 ปีครับ
วงการเป็นคือกันนะ
บึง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 
ผมกลับไปกลับมา
มีช้างเพศเมียก็แบบนี้แหละครับมันโอเคตรงนี้แหละนะครับคือเขา จะไม่ดุร้ายเหมือนช้างเพศผู้เว้ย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  เว้ยเว้ยเว้ย เว้ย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  โอ้น่ารักเชียวแม่ ไงง่องเลย
จังซี่แหละถ้าว่าเล่นแล้ว
เออ
ให้แต่อยู่
เห็ดคนบ่นี่บอ
บ่ไปเลยให้แต่คนอื่นนี่ไปเลย
อ๋อแล้วเขาเอาไปทำอะไรที่ภาคใต้
ก็ลูกสวยครับผม
อ๋ออยู่โลกสวย
อาบน้ำอาบน้ำ
อาบน้ำ
ครับ
มีควานประจำ
ครับผม
แล้วควานคนนั้นอยู่ไหน
คุณน้าก็อยู่บ้านนะครับ
อ๋อเขาก็คือไม่มีเงินให้เขา
ครับไม่มีเงินเดือนก็ ตั้งรักไหมโควิดโควิด
ตั้งหลักใหม่
โควิด
ผมว่าช้างเนี่ย จะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอาชีพใหม่ของช้างคือเป็นยูทูบเบอร์นะครับเป็นดาราในช่องแทน ซะอย่างนั้นนะครับเป็นส่วนใหญ่
จะได้นั่งเฝ้าเขาเล่นจังซี่ได้
เออ นั่งเฝ้าเขาเล่น แสดงว่าจับไปทุกคน
จับได้ทุกคนแต่ว่าถ้าไปนี่ก็อาจจะคัดครับบ่แม่นเจ้าของ
ฮะอาจจะขัด
อาจจะคัดคือว่าคือบ่แม่นเจ้าของแม่นบ่ครับแต่ว่า
เออ
บ่ได้ทุกอย่าง
ไปได้หมดจังซี่แต่ว่ามันก็สิมาคนเลี้ยงประจำเนี่ยนะ
อ๋อ อาจจะ เออก็เหมือนเด็กเหมือนลูกเหมือนไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อเนาะ
เหมือนเด็กจังซี่ ตัวแบบ2 ปีหลายปีคือกันกว่าสิได้มาหาเขาโดนๆไปเทื่อนึงเทื่อนึง
ไพวันขึ้นหนาหน่อยแต่ว่า
ไพวัน
หนาหน่อย
ไพวันหัวหลุน
หนาหน่อยไหม
<laughs> ดูน้องไพวันนะครับ
คิวหาย
คิ้วหาย ไพวันคิ้วหาย ไอ้ไพวันช้างไม่มีคิ้ว เอ้า
แปลกๆเนาะ
เออ สมัยแต่ก่อนถ้าใครติดตามน้องไพวันนะฮะ โอ้โหสุดยอดเลย ดื้อมากนะครับถูกแม่ตีบ่อยมากเลยน้องไพวันเอา อาจารย์ไปเล่นขี้แล้วโอ้โห มุนจังสี่แหละโอ้โห โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย หมุนไม่ปุ้ยเลย ต้นกล้วยนี่เสียชีวิตแล้ว โอ้อาจารย์พาน้องวิ่งอะอาจารย์ โอ้โหต้นกล้วยนี่ตายเลยครับ เสียชีวิตไปแล้วครับต้นกล้วย
ตาได้เล่นกันจังซี่แล้วเขา ใส่เขา
แต่ดีอยู่นะ
ดีคือว่าให้แต่เฮาเบิ้งแล้วแต่ว่าเขาสิเล่นนี่คือว่าแล้วแต่ก็ว่าใส่เขาให้แต่คนอยู่นะ
อ๋อเห็นแต่คนอยู่
มัก มักแต่คนอยู่เฝ้าเขาจังซี่นะ นอนนำเขาจังซี่ก็บ่ไปได้แล้วเขา
ก็อยู่เท่านี้แหละ
ไป อยู่แถวนี้นอนนี่ก็บ่ไป แต่มัน
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ เอออีลีเนาะไม่ไปไหนนี่
อยู่แต่มัน
ก็เล่นอยู่แถวนี้แหละ
ถ้าว่าเจ้าของมาอยู่นี่งุนงิดเลยอีหยังพังหมดเลยแหละ
มึงยิดเลย พังหมดเลย
หมดเลยบ่อยู่
โอ้
ถ้าว่าเจ้าของอยู่นี่ก็อยู่แต่วันนี้แหละ
โอ้ถ้าเจ้าของอยู่นี่ก็ไม่ไปไหนนะครับ
ครับคืออยู่
คือไปก็ไม่เกิน
มามา
มากกว่านี้
มาไม่ได้ดิโอ้ย
แต่ต้องระวังครับต้องระวังสิ่งของ
ไปบ้าน
ต้องระวังเขาเรียกว่าอะไรล่ะพวก ต้นกล้วยเห็นไหม <laughs> ตายไปแล้ว2 ต้น <laughs> เออเห็นไหมถ้าไม่ระวังเลยเสียชีวิตไปเลยครับ2 ต้นต้นมะพร้าวอีกเอ้ย หญ้าเขาอีกเอ้ยมันเขาอีกเอ้ย โอ้สุดยอด งามงามงามแห้ง
เอ๊ะแม่นบ่
ปู กินเปิดกินไหม ไม่เหมือนบัวบานผมนะครับบัวบานผมนี่
โอ้ยโอ้ยมามามา
ตะเลิดเลยฮะ
มา
ถ้าเจอป่ากล้วยนี่ตะเลิดเลย
มาแล้ว
ไอ้ยะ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  เออ
เออ
เออ เออ เอาเลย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  เอาลงกันปุ๊บจำเจ้าของได้เลย
จำเลยค่ะอยู่พังงากันถ้าว่ารุดนี้ เล่นหาตะโคงเลยหาเจอเจ้าของถ้าว่าเจ้าของมาอยู่ก็ พังเลยแหละมาอยู่ ว่าอยู่นี่ใส่เขาตั้งแต่เด็กเลย แต่มากเลย
หุ่นดีมากเลยครับหุ่นสวยมากเป็นช้างที่ จะค่อนข้างสนิทกับมนุษย์นะครับเพราะเป็นช้างเดินฝรั่งนะช้างโลกสวย ช้างเล่นน้ำ ครับ โอ้มีงาน้อยด้วย ไอ้ยะ ฮะ
ไปบ้านเลยหัวมันเหม่งเลย
เออไพวันก็ยังทิดบวชไม่นี่ไหมดู
แล้วมา
ไปวันมุเพชร
เราไม่ค่อยได้มาถ่ายน้องไพวันบ่อยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมาถ่ายเกือบทุกวันนะ ไพวันขี้ดื้อนะ
วันขี้ดื้อ
โอ้โหดูนิ่งมากเลยครับ
นอนมันนี่เขาไปได้แล้วเขา
เดี๋ยวว่างๆจะมาถ่ายใหม่นะนี่
ไปคือเก่าเลยเดี๋ยวจะไปหาบัวบานอยู่ไปหาแน่เดี๋ยวบัวบานกินทอดพอจำได้บ่หลายปีเลย
เออ เออ บัวบานจำกันได้ไหม
ผมเคยได้อยู่
แต่ก่อนเดินด้วยกัน3
ด้วยกัน
เชือก
แต่ก่อนเดินด้วยกันไปใส่ให้งานด้วยกันเมื่อไหร่ ผมมีลูกอย่าอยู่ตั้งแต่น้อยอยู่เลี้ยงกันเลยแหละ
เออ มีรูปอยู่เรียงกันเลยครับบัวบานขวัญเงินน้ำฝน
ครับ
ไอ้น้ำฝนเนี่ยจะพาเพื่อนนอน ไอ้ตัวเนี้ยชอบนอน
นอนเหมือนกันเลย นอนกับเขาอยู่น้ำเขาเลยติด
ดู
เวลานอนนี่ต้องนอนให้อยู่น้ำเขา
เออ
ถ้าว่านอนห่างนอนถ้านอนแบบว่าใกล้ๆนี่บ่ได้เลย
เออ
ห้องเลย
ของเลย
ห้องหาเลย
เออ
เงียบเลยเว้ยปลาบ่คือ
เริ่มขึ้นเนี่ยนอนใส่ค่ะนี่
ผมก็บ่นี้ได้กำลังสิยกเพื่อนไหม
เอา
ตบนะให้อยู่ติดๆเขานะ ถ้าว่าอยู่ใกล้มันอยู่บ่ได้นะ
มันมานอน
บ่นอนห้องเลย
มันหาวบนคืนเลย
ห้องเลยถ้าว่าจะคงบ่อยู่แม่นแล้ว
หาวบนคืนเลย
ใส่เขาตั้งแต่เด็กน้อยเลยแหละตั้งแต่เด็กน้อยจนถึงตอนนี้เลยยังคือเขาอยู่
เขารักควานนะครับ
ทิศไพวัน
อาจารย์ ทิดไพ่ทิดไพ่ ทิดไพ่วัน
แปลกๆมาฟ้า
<laughs> สั่งก็มีคิว
แปลกวันนี้
เออ
ไปทำอะไรมา
หนาแปลกๆเลยไอ้ไพ่วันเนี่ย เออดู
โดนกันข้างหน้า
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ฮาวฮาว โอเคก็ผมไม่ลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับช่องพายบานช่องอันเดอร์เฟสไทยแลนด์แล้วก็ช่อง
มาเดี๋ยวทองคูณครับมา
อะไรนะฮะ ไปแล้ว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 ต้นกล้วยต้นนั้นเล่งไว้แล้วแหมเขาเล็งไว้แล้วนะครับ เออ น้องน้ำฝนเล็งไว้ครับ ฆ่าแล้วแต่ว่ายังฆ่าไม่ตายครับ เออยังฆ่าไม่ตายต้องตามไปซ้ำ
สวัสดีค่ะสวย
สวัสดีสวยกันเร็วไอ้เหี้ยเสียงไหม
สวัสดีค่ะได้ได้ได้เสียไหม
โอ้เตะเตะน้อง <laughs> โอ้นักเลงเหรอวะ
เริ่มสูงสวัสดีค่ะสวยแล้วสวัสดีค่ะสวยเสียงแล้ว สวัสดีค่ะเสียง
เออเสียงไหม น่ารักจังเลย โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม